ทำนา8 ไร่ยังไงให้ได้10 เกวียนมาดูกันทางนี้นะคะ
ฉีดไปแล้ว2 รอบ
ใช่
ยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ
ยังเหลืออยู่2
แปลงที่2นะครับก็มีปลูกกับของลูกด้วย
ใช่ใช่ แล้วใช่แล้วก็เขาเพิ่งออกไม่กี่วัน แต่ค่อนข้างแบบสูงแล้วก็เสมอไม่ผิดหวังค่ะดูแล้วโอเคนะโอเคมากยิ้มด้วยยิ้มปากบาน
อืม โอเค
มาดูวันละ2-3 รอบ
<laughs> ครับ
<laughs> ใช่มันมีความสุขอ่ะแบบเขาออกแล้วแบบ ทำมาที่2 ปีที่แล้วอะมันไม่เคยเป็นแบบนี้
โอเค
แล้วแบบโอ้โห
รอบนี้นี่สวยงาม
มันมองดูไปว่ามันสวยอะ
ครับ
นู่นเขาหว่านก่อนนะแปลงนั้นน่ะเขาหว่านก่อนแล้วก็ดูเขาสิดูรวงเขาสิคนละเรื่องกันเลย
เข้าวัน เห็นโฆษณาทางออนไลน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็สั่งซื้อนอนเล่นไปเล่นมาก็เลยแบบกดแชะไปเลย
แล้วก็เลยสั่งซื้อ ลองดูเห็นอะไรนี่กล่องส้มใช่ไหมครับ
ใช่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 ไม่ได้คิดมากนะก็อยากลองว่าดีจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เห็นซองสีส้มๆ อ๋อแล้วผลปรากฏเป็นไงครับนี่ฉีดมากี่รอบแล้วครับ
สองรอบ
2 รอบผลที่ได้คืออย่างนี้
ใช่ ใช่สองรอบ
เข้าเป็นไงครับ
รอบ เขาดูเขาสวยดู สวยนะสวยนะในความรู้สึกอะ
สวย หล่อด้วยไหมครับ
ยังไม่หล่อค่ะเห็นแต่ความสวย
เห็น <laughs> ได้ก่อน
<laughs> เนี่ยมันคืบกว่าเลยนะรวงหนึ่งอะรวงหนึ่งอะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคืบกว่า
โอ้โหนี่นะครับ โลนึงคืบกว่า
ใช่
คือยาวมาก
ใช่
โอ้แต่ตรงนี้
ถ้ามาศอกก็เนี่ยเห็นป่ะ
นี่ถึงศอกเลยนะครับ
นี่ กับศอกเลยเห็นป่ะ
โอ้ครับ
คือเขายาวอ่ะของฉัน
2 ใส่2 ช้อน
ใช่สองช้อนเพราะว่าอ่านดูใช่ใช่
ช่วงข้าวตั้งท้อง โอ้
ก่อนที่จะออกรวงอ่ะเราใช้ฉีดรอบสองเราใส่ไปสองช้อน
ครับ
แล้วรอตอนนี้รอบสามอ่ะเราวายเกสรแล้วเราจะฉีดรอบหนึ่งใส่สองช้อน
2 ช้อน
ก็ปิดคอร์สรอเกี่ยว